มนุษย์มีทั้งภาษากายและภาษาพูดในการแสดงความรู้สึกของตนเอง รอยยิ้มอาจแสดงถึงความดีใจ พึงพอใจ หรือกำลังประหม่า น้ำตาจากการร้องไห้อาจเพราะเสียใจ เศร้าโศก เจ็บปวด หรือแม้แต่ตื้นตันใจ สีหน้าที่แสดงถึงความตึงเครียด อาจบ่งบอกถึง ความกังวล ความโกรธ และความไม่พึงพอใจ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่พบเห็นได้ทั่วไป และเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับมนุษย์ ความสามารถในการรู้สึกถึงความสุข ความเจ็บปวด และความกลัว อารมณ์และความรู้สึกเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญมากในการเอาตัวรอดของสิ่งมีชีวิตหลายสายพันธุ์ แล้วสัตว์โลกชนิดอื่นๆ เขามีอารมณ์ความรู้สึกซับซ้อนเหมือนมนุษย์หรือไม่ อารมณ์ความรู้สึกที่ซับซ้อน เช่น ความเศร้าโศกจากการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก หรือความไม่พอใจต่อความไม่เป็นธรรม แบบที่พบเห็นได้ในมนุษย์จะมีอยู่ในสัตว์ชนิดอื่นๆด้วยหรือไม่ นักวิทยาศาสตร์ด้านชีววิทยา วิวัฒนาการ ด้านพฤติกรรม และด้านสมอง พบว่าระบบประสาทของคนเรามีความคล้ายคลึงกับสัตว์บางชนิดอย่างน่าทึ่ง โดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่นๆ ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่า อารมณ์ความรู้สึกบางอย่างที่มักคิดว่าเกิดขึ้นเฉพาะในมนุษย์เพียงอย่างเดียว แต่ในความจริงแล้วกลับไม่ได้เป็นเช่นนั้น นี่คือห้าตัวอย่างอารมณ์ที่กล่าวมาข้างต้น ซึ่งถูกพูดถึงในหนังสือเรื่อง The Emotion Intelligence of Animal ความฉลาดทางอารมณ์ของสัตว์ ของดอกเตอร์ปาโบล เฮเรรอส ผู้เชี่ยวชาญด้านไพรเมตวิทยาและมนุษยวิทยา โดยอารมณ์แรกเรามาดูว่าความรู้สึกถึงความยุติธรรมในสัตว์เป็นยังไง เรามาดูที่ลิงคาปูชิน ถ้าเราปฏิบัติอย่างลำเอียงต่อเจ้าลิงคาปูชิน เราจะต้องเผชิญกับปฏิกิริยาอันเกรี้ยวโกรธของพวกมัน คนส่วนใหญ่สามารถรับรู้ได้ถึงความยุติธรรมและความอยุติธรรมเช่นเดียวกับลิงคาปูชิน งานวิจัยจากศูนย์ไพรเมตเยอร์คีในเมืองแอตแลนตาของประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าลิงพันธุ์นี้จะไม่ยอมให้ความร่วมมือเวลาที่พวกมันรู้สึกได้ว่าได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม นักวิจัยศึกษาเรื่องนี้โดยให้แตงกวากับลิงคาปูชินกลุ่มหนึ่ง เพื่อให้ลิงมอบเหรียญพลาสติกเป็นการตอบแทน แต่มีลิงตัวหนึ่งในกลุ่มได้รับผลองุ่น ซึ่งเป็นอาหารที่พวกมันโปรดปรานเป็นอย่างมาก เมื่อลิงตัวอื่นเห็นเช่นนั้น พวกมันจึงหยุดให้ความร่วมมือในการทดลองทันที แถมบางตัวยังแสดงอาการไม่พอใจด้วยการเขวี้ยงแตงกวาใส่มนุษย์ด้วย ความรู้สึกที่สอง ความรู้สึกอยากแก้แค้น ช้างที่มีใจผูกพยาบาท จะหาทางแก้แค้นคนที่ทำไม่ดีกับพวกมัน มนุษย์แทบทุกคนคงจะมีความรู้สึกอยากแก้แค้นขึ้นในช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิต แต่เหตุใดสัตว์บางชนิดจึงมีความรู้สึกแบบนี้ด้วย เมื่อปี สองพันสิบหก โขลงช้างป่าบุกเข้าเมืองรานชี ทางภาคตะวันออกของอินเดีย ทำให้ชาวเมืองต้องหนีตายกันจ้าละหวั่น ช้างโขลงนี้ต่างมองหาศพของช้างเพศเมียตัวหนึ่งที่ตายหลังจากตกลงไปในคลองชลประทาน สัตว์หลายชนิดยังแสดงออกถึงความแค้นใจและความพยาบาทคนเลี้ยงที่มีความโหดร้ายด้วย นอกจากนี้ ลิงชิมแปนซียังรู้ด้วยว่าใครเป็นมิตรและใครคือศัตรู และหากคู่อริทำร้ายเพื่อนของมัน ก็จะมีการแก้แค้นเกิดขึ้น อารมณ์และความรู้สึกที่สาม ความรักของแม่ สายใยรักที่แม่ชิมแปนซีมีให้ลูกน้อยมีความแน่นแฟ้นมาก มนุษย์มักมีความรักและการปกป้องลูกน้อย แต่สัตว์ชนิดอื่นก็สามารถแสดงออกถึงสายใยรักระหว่างแม่และลูกได้ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน คริสติน่า ลิงชิมแปนซีเพศเมียจากแทนซาเนีย คือหนึ่งตัวอย่างของสัตว์ที่แสดงออกถึงความรักอันยิ่งใหญ่ที่มีให้ลูกน้อยของมัน ซึ่งเกิดมาพร้อมกับอาการดาวน์ซินโดรมและโรคไส้เลื่อน จนทำให้มันไม่สามารถลุกขึ้นยืนเองได้ ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยโตเกียว เฝ้าสังเกตพฤติกรรมของคริสติน่าและพบว่ามันจะหยุดจากการกินอาหารเพื่อดูแลลูกน้อยของมัน และมันจะไม่ยอมให้ใครอุ้ม ลูกของมัน ราวกับรู้ว่า ไม่มีใครดูแลลูกได้ดีเท่าตัวมันเอง แต่ในที่สุดลูกสาวตัวน้อยของคริสติน่าก็ตายลงตอนอายุสองขวบ ด็อกเตอร์เฮเรรอสยังเขียนเกี่ยวกับแม่ช้างและลูกน้อย ที่พลัดพรากจากกันหลังจากลูกช้างถูกขโมยไปฝึก เพื่อให้บริการนักท่องเที่ยวในประเทศไทย สามปีต่อมา กลุ่มนักอนุรักษ์ได้ตามหาลูกช้างจนเจอแล้วช่วยนำกลับไปหาแม่ที่อยู่ในศูนย์อนุรักษ์แห่งหนึ่ง เมื่อพบหน้ากัน พวกมันยืนนิ่งอยู่หนึ่งชั่วโมง ก่อนที่จะค่อยๆใช้งวง ลูบสัมผัสกันและกันอย่างอ่อนโยน อารมณ์และความรู้สึกอันที่สี่ อารมณ์อกหัก นกแก้วมาคอสามารถตาย ได้เพราะอกหัก การอกหักและการสูญเสียคนรัก อาจสร้างความเจ็บปวดใจแสนสาหัสให้แก่มนุษย์ นกแก้วมาคอซึ่งมีคู่ครองเดียวตลอดชีวิต ก็มีความรู้สึกอกหักได้อย่างรุนแรงไม่แพ้กัน โดยหากนกตัวใดตัวหนึ่งตายลงกระทันหัน อีกตัวจะไม่สามารถทนรับความสูญเสียได้ และมักมีอาการตรอมใจไม่ยอมกินอาหาร จนร่างกายอ่อนแอลง บางตัว ร่างกายอ่อนแอจนไม่มีแรงเกาะที่หน้าผาและร่วงลงสู่ก้นเหวเบื้องล่าง นี่อาจเป็นรูปแบบหนึ่งในการฆ่าตัวตายเพราะความรักของสัตว์ก็เป็นได้ ความรู้สึกที่ห้า ความรู้สึกเห็นอกเห็นใจและการปลอบประโลมกัน หนูนาแพรรี่จะปลอบประโลมหนูตัวอื่นที่ตกอยู่ในความเครียด มนุษย์มีความสามารถในการปลอบโยนและมีความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งกันและกัน งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร ไซ เมื่อปี สองพันสิบหก พบว่า หนูนาแพรรี่ จะปลอบประโลมหนูตัวอื่นที่มีอาการเครียด ซึ่งเป็นการค้นพบที่นักวิจัยบอกว่า เป็นหลักฐานแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกเห็นอกเห็นใจกัน ในการทดลองนี้ นักวิจัยจะแยกหนูสองตัวออกจากกัน แล้วใช้ไฟฟ้าช็อตเบาๆหนูตัวหนึ่ง จากนั้นเมื่อจับหนูทั้งสองกลับมาอยู่คู่กัน หนูตัวที่ไม่ถูกไฟช็อตจะช่วยบรรเทาความรู้สึกไม่สบายตัวให้หนูอีกตัวหนึ่ง ด้วยการเลียเป็นระยะเวลานานกว่าปกติ เมื่อเทียบกับหนูอีกคู่ที่ถูกจับแยกแต่ไม่ได้ถูกช็อตไฟฟ้า ทีมนักวิจัยบอกว่านี่เป็นการแสดงความรักที่ช่วยกระตุ้นให้สมองของหนูที่มีอาการเครียดได้หลั่งสารออกซิโทซิน หรือที่เรียกว่าฮอร์โมนแห่งความรัก ออกมาซึ่งจะช่วยให้มันรู้สึกดีขึ้น นอกจากนี้แล้วยังมีงานวิจัยอื่นที่พบว่าลิงชิมแปนซีจะช่วยปลอบโยนลิงที่ถูกตัวอื่นแสดงอาการก้าวร้าวใส่ เช่นเดียวกับโลมา ช้าง สุนัข และก็แสดงพฤติกรรมลักษณะเดียวกัน ซึ่งถ้าเทียบกับลิงวอกภูเขาที่แอดมินกำลังติดตามอยู่ในหลายๆพฤติกรรม หลายช่วงเวลาก็อาจจะเห็นลักษณะความรู้สึกหรืออารมณ์ของลิงไม่แตกต่างกัน อย่างเรื่องของการปลอบประโลมกัน หากลิงตัวใดมีบาดแผลหรือบาดเจ็บหรือโดนรังแกมา ลิงในฝูงก็จะช่วยกันเลียแผลเพื่อให้เกิดความผ่อนคลายขึ้น หรือแม้แต่เรื่องความรักของแม่ที่แอดมินเคยนำเสนอเกี่ยวกับแม่ฟลอเรนซ์ที่อุ้มลูกที่ตายแล้ว สามวันโดยไม่ปล่อยลูกทิ้งไป สิ่งเหล่านี้อาจเป็นเรื่องคร่าวๆให้เราได้เรียนรู้ สัตว์เองนั้นก็มีความรู้สึกไม่แตกต่างจากมนุษย์ ขอบคุณทุกการรับชม รับฟัง ขอบคุณครับ